เปิดตัวสุดยอดการสอนพื้นฐานภาษาอังกฤษตัวอย่างโดยเด็กอายุเพียง หกถึงแปด ขวบ
Breakfast,
มื้อเช้า
lunch,
มื้อเที่ยง
dinner,
มื้อเย็น
omelette,
ไข่เจียว
fried rice,
ข้าวผัด
curry,
แกง
noodle,
ก๋วยเตี๋ยว
juice,
น้ำผลไม้
sugar,
น้ำตาล
newspaper,
หนังสือพิมพ์
radio,
วิทยุ
television,
โทรทัศน์
telephone,
โทรศัพท์
fridge,
ตู้เย็น
mirror,
กระจก
picture,
รูปภาพ
ring,
แหวน
diamond,
เพชร
camera,
กระเป๋า
shelf,
ชั้นวาง
toy,
เหรียญ
balloon,
ลูกโป่ง
flower,
ดอกไม้
building,
สะพาน
garden,
สวน
story,
เรื่องราว
holiday,
วันหยุด
library,
ห้องสมุด
city,
เมือง
town,
เมือง
factory,
โรงงาน
hotel,
โรงแรม
temple,
วัด
hospital,
โรงพยาบาล
office,
สำนักงาน
bedroom,
ห้องนอน
bathroom,
ห้องน้ำ
toilet,
ห้องน้ำ
world,
โลก
airport,
สนามบิน
airplane,
เครื่องบิน
ocean,
มหาสมุทร
nature,
ธรรมชาติ
people,
ผู้คน
place.
สถานที่
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยพักก่อนสามสอง
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
หนึ่งศูนย์เริ่มต่อ animal,
ฝรั่ง
goldfish,
ปลาทอง
catfish,
ปลาดุก
insect,
แมลง
ray,
ปลากระเบน
eel,
ปลาไหล
crab,
ปู
whale,
ปลาวาฬ
shark,
ฉลาม
dolphin,
โลมา
snake,
งู
lion,
สิงโต
tiger,
เสือ
leopard,
เสือดาว
oyster,
หอยนางรม
worm,
หอย
camel,
โอ่ง
swan,
หงส์
zebra,
ม้าลาย
peacock,
นกยูง
monkey,
ลิง
donkey,
ลา
turkey,
ไก่งวงไก่
ไก่ไก่อะไร
ไก่งวง
scorpion,
แมงป่องแมงป่อง
mosquito,
ยุง
dragonfly,
แมลงป่อง
housefly,
แมลง
earthworm,
ไส้เดือน
crocodile,
จระเข้
cockroach,
มนุษย์
dragon
มังกร
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเดี๋ยวพักสามวินาที
ขอพักห้าเก้านาที
ห้าวิห้าสี่สามสอง
สอง
apple,
แอปเปิ้ล
coconut,
มะพร้าว
guava,
ฝรั่ง
banana,
กล้วย
longan,
แตงไทย
grape,
องุ่น
pomelo,
ส้มโอ
orange,
ส้ม
rambutan,
เงาะ
pineapple,
สับปะรด
rose apple,
ส้มโอ
jackfruit,
ขนุน
tamarind,
มะขาม
mushroom,
เห็ด
lettuce,
ผักกาด
cabbage,
แครอท
onion,
หัวหอม
garlic,
กระเทียม
uppercut,
ลูก
accident,
หัวเห็ด
alone,
เร็วเร็ว
admire,
ชื่นชม
army,
กองทัพ
angry,
เออ
arc,
หาง
arrow,
ลูก
attack.
จังเลย
อยู่ดีๆได้ไหมครับเด็กชายโอม bamboo,
ไว้เลย
baby,
เลิกอะไร
bill,
ใบเสด็จ
bakery,
และขายขนมปัง
bread,
หล่อ
Buy Bond Bonus Birthday Beef Borrow Calculator เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแต่ teacher เหนื่อยแล้ว ครูเหนื่อยแล้วห้าสี่สามสอง Calendar Control Company Contest Coffee Chocolate Color Cat Chain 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 Bus stop Zoo Village Bank Supermarket Library Restaurant Station เรียนตอบด้วยนะครับ Together Passenger อย่าตะโกนครับ Customer Customer Spouse Husband Wife
Factory โรงงาน City เมือง Building ตึกอาคาร Hospital โรงพยาบาล Hotel โรงแรมออฟฟิศสำนักงาน Village หมู่บ้าน Kitchen ห้องครัว Airport สนามบิน Library ห้องสมุด Restaurant และร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้า Together ด้วยกัน Passenger ผู้โดยสาร Customer ลูกค้า Spouse คู่สมรส Husband สามี Wife ภรรยา People ผู้คน Money เงิน Story เรื่องราว Children เด็ก Music ดนตรี Movie ภาพยนตร์ Problem ปัญหา Question คำถาม Over คำตอบ Cancel ยกเลิก Change เปลี่ยน Replace ซ่อม
The expensive product made the pollution in the small village. ผลิตภัณฑ์แพงสร้างมลภาวะในหมู่บ้านเล็ก
อ่าตาองค์ครับ
Someone in my office got a lot of salary because he is clever. บางคนในสำนักงานของฉันได้รับเงินเดือนจำนวนมาก เพราะว่าเขาฉลาด
A rich businessman bought the big building near my company. นักธุรกิจรวยซื้อตึกอาคารใหญ่ใกล้บริษัทของฉัน
อ่าโอมสองข้อสุดท้ายครับ
The manager will talk about his new policy at the party tonight. ผู้จัดการจะพูดคุยเกี่ยวกับนโยบายใหม่ของเขาที่งานเลี้ยงคืนนี้
ที่ท่านได้รับชมผ่านไปเป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้น ในความจริงพวกเขารู้คำศัพท์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คำ และอ่านได้ด้วย ถ้าให้ตอบทั้งหมดก็คงต้องถ่ายวิดีโอกันเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวล่ะ นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในวงการสอนภาษาอังกฤษของเมืองไทย ไม่ใช่แค่ สองถึงสาม คน แต่ทุกคน ดังเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ Difficult
Difficult ยาก
Different
Different แตกต่าง
Dangerous
Dangerous อันตราย
Important
Important สำคัญ
Famous
Famous มีชื่อเสียง
Favorite
Favorite ที่ชื่นชอบ
Enough
Enough เพียงพอ
Popular
Popular เป็นที่นิยม
Delicious
Delicious อร่อย
Spicy
Spicy เผ็ด
Strange
Strange แปลก
Quiet
Quiet เงียบ
Loud
Loud ดัง
Village
Village หมู่บ้าน
Bus stop
Bus stop ป้ายรถเมล์
อ่ะหลับตาตอบ Zoo
Zoo สวนสัตว์
Bank
แบงก์ธนาคาร
Newspaper
Newspaper หนังสือพิมพ์
Diamond
Diamond เพชร
Muscle
Muscle กล้ามเนื้อ
Between
ระหว่าง
Before
ก่อน
After
หลังจาก
Around
รอบ
Across
ข้าง
Along
ตาม
In front of
ข้างหน้า
Behind
ข้างหลัง
Beside
ข้างข้าง
Inside
ข้างใน
Outside
ข้างนอก
About
เกี่ยวกับ
Within
ภายในเวลา
Until
จนกระทั่ง
Because
เพราะว่า
Here
ที่นี่
There
ที่นั่น
Over there
ด้านโน้น
ตอบทีละคนต่อมาก่อน Park
สวน
Market
ตลาด
School
โรงเรียน
Shop
ร้านค้า
House
บ้าน
Room
ห้อง
River
กระจก
River ไม่ใช่ Mirror
แม่น้ำ
Field
สนาม
Road
ถนน
Beach
ชายหาด
Mountain
ภูเขา
Forest
ป่า
Mirror
กระจก
Student
นักเรียน
Teacher
คุณครู
Field Delicious
อร่อย
Spicy
เผ็ด
Expensive
แพง
Rich
รวย
Poor
จน
Hungry
หิว
Nice
ดี
Crazy
บ้า
Lazy
ขี้เกียจ
Itchy
อีคัน
Clever
ไม่เคย
Clever ไม่ใช่ never
เน clever ฉลาด
Foolish
โง่
Stupid
โง่
Happy
มีความสุข
Someone Somebody Something In On At Under Near With Between Before After Inside Outside About อ่ะทีละคนพูม่าก่อน Always
เอาไว้สม่ำเสมอ
Never
เดี๋ยวว่าไม่เคย
Sometime
สัมภาบางครั้ง
Seldom
แล้วต้องนานๆครั้ง
Again
อาเจียนอีกครั้ง
ก้านตอง and
And และ
but
But แต่
or
Or หรือ
so
So ดังนั้น
because
Because เพราะว่า
Abroad
Abroad ต่างประเทศ
Early
Early แต่เช้า
ส้ม drink
Drink ดื่ม
Drive
Drive ขับ
Eat
Eat กิน
Fly
Fly บิน
Forget
Forget ลืม
Get
Get ได้รับ
Give
Give ให้
Back What
What อะไร
Where
Where ที่ไหน
When
When เมื่อ
Why
Why ทำไม
Who
ใคร
Yesterday.
Yesterday เมื่อวานนี้
Today.
Today วันนี้
Tomorrow.
Tomorrow พรุ่งนี้
Tonight.
Night คืนนี้
ที่ได้รับชมผ่านไปนั้น คือตัวอย่างเด็กอายุ หกถึงแปด ขวบ เรียนอยู่ในชั้นป หนึ่ง ป สอง หากคุณเห็นเด็กป ห้า ป หก ที่เราสอน จะรู้สึกทึ่งยิ่งกว่า ทั้งในด้านของคำศัพท์ การอ่าน การแปล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้ความเข้าใจในไวยากรณ์ เพียงคุณเชื่อและวางใจในสิ่งที่ผมทำ